นุ้ย
อ่ะ
มา เดิน รอเอนอเลน เล่น
เอานิ้วชี้ด้วยลูก
ไข่นออุ ไข่นุ้ยพูด ขึ้นว่าทะเลดู ลึกลับเหรอ
อืม เก่งมาก ลึกลับแปลว่า mysterious
นะครับพ่อ
อืม
พ่อ เอา
รอเอา
เราไม่เอกเล่าว่า รออูก็ลูก รออูรู้ ลูกรู้เหรอ
อือหือ
หอมอไอไหม
ลูกรู้ไหม
ลูกรู้ไหม ในทะเลมีละ
พออะ
พะยาอูนอยูนพะยูนเหรอ
อืม
Like the question is so different. What it looks like a mystery. พ่อแล้วก็พ่อถามว่า He's gonna explain why is it a mystery. You just explain about this. What? รออูปอรูป รออางอนะรูปร่างมออ่านอมัน ขออะ
คอ
คะ
คอ
คอลออาวอลออายอไล่
คอรออายอ
คลาย
ไม่โท
คล้ายโลมา คนคอจอคิดว่าเป็นปลา ปลามัน
นี่นี่นี่
อ๋อนี่คิดว่าตรงนี้ จออึงอจึง ตออัวตออะงอตังตั้งชออือชื่อ ชื่อให้ปอเอ็ดเป็นว่า
ให้มัน
ปลา ให้มันว่า ปลาหอมออูหมูปลาหมู ตอแอแต่ไม่แต่มันไม่ใช่ ปลา มันมีขออาขาหอนออาหนาไหมขาหน้า มีจมูก ไว้ให้หอหายใจ เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ และกินหญ้าทะเล เป็นอาหาร
อืม
ปลาคอโอ
บออางอ
บ้าง
บออางอ
บางคน คอเอยอเค
คอเอยอ
เคยฮอเอะนอเห็น เคยเห็น วออะปออะไรอ่ะ
ดูสิลูก
ปออะ
ตัวอะไรนี่
พออะพะ
พอพานลูก
พออะพะยออูนอยูน
พยูน
เวลากอลออาหกกลาว
งองูลูก
กอลออางอกลางคออือนอคืนกลางคืน
เวลากลางคืน
เวลากลางคืนคืนรอแอลแล้วคอ
ขอ
เอาเขามาโทเข้าใจพออีดอผิด ขออีดอคิดคิดว่าพออะพะยูน
พยูน
พยูน คือนออาวอนนาว
นออางอ
นางยอเอือ
งองูลูก
ยองอเอือกอเงือก
นางเงือก
ฮอพยูนอยู่กออะนอกันเป็นฝออูยอฝูง
เก่งมาก
พออา
ตอ
ตออามอตามชออายอชายฝูง
ฝอ
ฝออะงอฝั่งไม่เอกฝั่งชายฝั่ง
อืม
นี่มันอยู่ underwater หรือบนบกนี่
น่าจะ under นะ
พูดเมื่อกี้อ่ะฉันคิดว่าอันนี้คือ the sea อ่ะ and this is the pathway where people walk อ่ะ But when I look
That's called ชายฝั่ง
But when I look closely อ่ะ
ปลานี่มันอยู่ตรงนี้ได้ไงนี่
I think this is all covered with water and ปลามันกำลัง this thing and this is the ข้าวที่มันกินอยู่
Oh, maybe. Oh, yeah, right. This all under the water.
But I can't unsee. Like, I feel like this thing is over here, walking in the human's path. This is the trees. This is the yeah, and this thing is floating.
Oh, actually, this thing is the underwater.
Yeah, it's on the water. But I can't unsee that. I feel like this thing is floating.
Right. Agree with you.
ทะเล
ตามชายฝั่งทะเล
ทะเล เวลาพะยูนมีลูก มันจะดูแลและพาลูกไปก็อับบอกกับมัน เป็นเวลา รออาวราว2 ปี เวลากออีนอกินนอโอมอนม ลูกพออะพะยูนก็จะวออาว่ายน้ำเข้าไป ดู
ดออูดอ
ดูดนมแม่ชอเอือ เชื่อ
อืม
หอรออือหรือไม่ว่าปลายูน
พยูน
พยูนมีอายุยออือยืน
อายุยืน ถอ
เท่า
ถออึ
อถึง90
นี่เลขอะไร
70 ปี
พยูน